ก็สวัสดีนะ วันนี้ทดสอบกล้องนะครับผมผมมาสอนตอนนี้คลิปคลิปเนี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่เช้าเกิน <laughs> คือคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทด ทดสอบหน่อยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมยังหา preset กับกล้องตัวนี้ไม่ ไม่เจอนะ คือถ้าเป็น GoPro ผมแบบว่าคือผมใช้มาตลอดแล้วผมรู้ผมจับจุดได้ แต่คือ ของกล้องตัวเนี้ยผมยังยังไม่ชินนะยังไม่ชินยังไม่ชิน อาจจะ เบื่อๆหน่อยนะช่วงนี้จำเจหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยคลิปมันแบบว่าซ้ำๆนะ ผมพยายามหา จริงๆว่าผมอาจแบบว่า ไม่ได้แผนว่าจะถ่ายหรอกก็ก็คือผมไม่อยากอัพ คลิปที่มันแบบว่าเส้นทางเดิมๆ route เดิมๆเนี่ย ซ้ำๆบ่อยๆนะผมกลัวคนเบื่อดูเออคนเบื่อดู <laughs> คนดูเบื่อนะครับผมโอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่เช้าเกิน นั่นแหละฮะเออผมก็แบบว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายทุกวันในเส้นทางเดิมๆอย่างเงี้ยนะแต่เผอิญวันนี้คือ เอ้ยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบว่าผม ยังไม่ถูกใจกับ เอ่อ preset วิดีโอของกล้องตัวนี้สักเท่าไหร่นะปัจจุบันนะก็เลยอ่ะลองลองลองถ่ายลองถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะปรับ ตั้งค่าใหม่มันก็มาถ่ายตั้งค่าใหม่ก็มาถ่ายอย่างเงี้ย แต่คือตอนเช้าเนี่ยแดดมันไม่มีนะ เนี่ยแดดมันไม่มีเลยทุกคน แล้วมันก็เลยทำให้ผมแบบว่าทำอะไรยากไปหมดนะ มันก็เลยดูไม่สวยไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันแดดไม่ออกเลยอะช่วงนี้มันหน้าฝนนะ คลิปสั้นๆหน่อยคลิปเนี้ยไม่ไม่ไม่ยาวไม่ยาวแต่ผมรีบ ผมผมรีบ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 จบให้ <laughs> ทุกคนคงจะเบื่อแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งขี่รถมาแต่ทางเดียวเลย <laughs> ทั้งคลิปเลยทั้งทั้งช่องเลยมีอยู่ละมีอยู่เส้นเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วทุกคน พรุ่งนี้เดี๋ยวผมอัพคลิปแบบ ไปเส้นทางใหม่ๆ พอดีผมมีที่หนึ่งที่จะไปอยู่ จะเอาคันไอ้ มันชื่อรุ่นว่าอะไรวะไม่ใช่ เค ที เอ็ม ดิอะไรวะเออสักอย่างนั่นแหละจะเอาไปขับ จะไปลองขี่ ผมไปขี่มาแล้วเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหอย่างแรงอ่ะ ขับโคตรมันเลยแต่โคตรแดกน้ำมันเลยครับ โอ้ควันดำ รถมันเก่าแล้ว รถผมนี่ก็เก่าแล้วสมสมพอเปลี่ยนแล้วครับ แต่เราพูดดังไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยใจ เดี๋ยวน้อยใจพรุ่งนี้ตามไม่ติดอีก เพื่อนๆมีแนะนำไหมครับตอนนี้ผมใช้อะไรวะ อ่าไมค์ dji mavic สอง อยู่นะครับ Mic สองอ่ะ คือ มีวิธีแบบว่าให้เสียงเราพูดเนี่ยมันเบาลงกว่าเสียง เสียง เครื่องยนต์ได้ไหมแบบว่า คือตอนนี้เสียงผมมันมันมันดังมากนะเสียงพูดเนี่ย ผมพยายามพูดเบาลงนะแต่ว่า ผมพูดเบาไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> ผมเห็นคนอื่นเขาก็ใช้เหมือนกันกับผมนะแต่ทำไมเสียงเขาดูแบบว่า ดูกลมกลืนอย่างเลยแบบแบบดูไม่ได้ดังมากนะ อู้โซนิกว่ะ อุ้ยเมื่อก่อนนะผมชอบมากเลยโซนิกเนี่ยอยากได้นะ ตอนมันเด็กนี่ร้องไห้นะบอกให้แม่ซื้อให้แม่ไม่ซื้อ เห็นเพื่อนขับโซนิกแล้วแบบอู้โคตรเท่ โซนิกแล้วก็แดดนะเมื่อก่อนเลยฮอนด้าแดดนะ แต่ผมไม่ชอบโซนิกก็โซนิกมันแต่งสวยจัดเลย มันก็แรงด้วยนะโซนิกเนี่ยร้อยยี่สิบห้า แต่แบบเอาเรื่องจัดอะเมื่อก่อนนะสมัยแบบว่าย้อนไปเมื่อ กี่ปีอะโอ้โห หลายปีหลายปี ช่วงปีสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบบางช่วงกำลังฮิตเลย คลิปนี้ก็ลองมุมกล้องแล้วก็ลอง ให้ผมลอง preset ใหม่ๆไปแล้วกัน <laughs> ตอนแรกมันก็สวยอยู่นะ หลังๆมาแบบว่าโอ้โห ก็ชอบอยู่เออยังดีกว่า GoPro อยู่ GoPro ผมติดอยู่อย่างเดียวเลยผมติดตรงไมค์เนี่ยผมหงุดหงิดกับไมค์มากเลย ผมอาจจะสลับกันใช้นะ สลับสลับกัน สลับกันใช้ไปอ่ะ เพราะต้องต้องต้องบูตเครื่องมันหน่อยนะว่าถ้ามันไม่ได้เปิดไว้นานมันเดี๋ยวมันพังนะ ตอนแรกจะขายตอนแรกตัดสินใจว่าจะขายเอาขายไม่ลงว่ะ เสียดาย ก็เลยว่าจะเอาเวลาไปออกทริปเนี่ยอาจจะให้เพื่อนอัดอีกตัวเอาอีกกล้องตัวหนึ่งนะ ตัว GoPro จะได้มีสองภาพไปสองมุมมองนะ แดดไม่ออกเลยว่ะ มืดจัดเลย ลุงจะเลี้ยวปะวะ ไม่หรอกมั้ง เอาจริงนินจาสามร้อยมันก็ขับแบบว่าขับดีมากๆนะเกือบมันนะดีแบบเกือบมันนะ ในบางจังหวะแบบว่ารอบเกียร์ต่ำๆนี่อุ้ยขับมันอยู่ มันก็พอติดไม้ติดมืออยู่นะ แต่พอใช้เกียร์สูงๆไปนี่ไม่ ไม่ได้เลยนะมันมันบิดไม่ค่อยขึ้นนะมันไม่ค่อยติดมืออะไร กำลังไม่ถึง ซีซีมันยังน้อยอยู่นะสองร้อยนิดๆเอง สองร้อยเก้าสิบแปดมั้ง อืม ผมบอกว่า อาร์ เจ็ด นี่แรงแบบแรงบิดแบบโอ้ยขับมันจัดเลยนะบอก ผมไม่ได้ไปลองอยู่ที่ศูนย์สักวันอยู่ไปลองดูว่าแบบว่ามันมันบิด บิดดีจริงหรือเปล่า วันนี้เพื่อนผมก็สนใจจะซื้อ อาร์ เจ็ด อยู่แล้วนะ ก็น่าจะสิ้นปีนี้ก็น่าจะได้เห็นนะ ส่วนผมก็เดี๋ยว ไตร่ตรองก่อน อาจจะข้ามไปตัวพันไปเลยนะ ตัวเกือบจบแต่ไม่จบ มันไม่มีอะไรจบจริงๆครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันมีเราบอกแค่ว่ามันเป็นตัวจงตัวจบใช่ไหม มันไม่จบหรอกครับ มันมีเรื่อยๆฮะ พอเราได้ตัวนี้เห็นตัวใหม่ออกหน่อยหรือนู่นนี่นั่นมาก็เอ้ย ตัวนี้จบกว่าว่ะเงี้ยเออ เจ็บแต่จบ แต่เจ็บทุกรอบไม่จบสักรอบนะฮะ มันไม่มีอะไรที่มันจบเลยจริงๆไม่มีอะ นอกจากชีวิตเราเองนี่แหละ <laughs> จบเลยดับสิ้นเลยครับ มนุษย์คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มนุษย์ไม่มีสิ้นสุดความต้องการเหรอหรืออะไรวะ เอ้ยสักอย่างนี่แหละลืมละ ความต้องการไม่มีวันสิ้นสุดหรือเปล่าเออ สักอย่างสักอย่าง เฮ้ยวันนี้มาถึงเร็วว่ะ เอาเรื่องว่ะ เออคลิปสั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วอะเส้นเนี้ยก็มาทุกวันผมอัพทุกวันอยู่แล้วแหละเส้นเนี้ยแบบว่าขนาดผมเองยังแบบว่าเอ้ยไม่มีใหม่ๆเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงมันเพิ่งวันศุกร์นะผมมันทำงานทุกวันนะ คือ มันไม่มันไม่ได้แบบว่าไอ้นี่แล้วมันต้องทำงานนะทุกคนมันต้องมาทำงานนะก็ มันก็ไม่มีทางไหนแล้วที่ต้องไปนอกจากเส้นไปทำงานอะแต่เช้าอ่ะเออตอนเย็นผมก็แบบว่ามันมืดอ่ะมันมันถ่ายอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ นะฮะ ก็ ต้องรอเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ผมไม่อยากแบบว่าให้ช่องมันแบบว่า ไม่มีคลิป หลายวันนะ เดี๋ยวคนดูจะคิดถึงนะ <laughs> คิดถึงจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้องการหา เอฟ ซี มาสนับสนุนช่องอยู่นะตอนนี้ โอ้ รบกวนช่วยกดติดตามไปก่อนนะจนกว่าผมจะได้ วี โฟร์ มาขับนะ ถึงได้ วี โฟร์ มาขับแล้วก็จะเลิกติดตามกันล่ะ เยสเว็บร้อยยี่สิบห้าวะเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยไม่ใช่เส้นนี้ละเส้นใหม่ละ <laughs> เส้นนี้คลิปนี้ที่สุดท้ายละ ในอาทิตย์นี้นะ <laughs> โอเคไว้เจอกันครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมขอบคุณครับผม